เหมือนมึง
พี่โจ
เหมือนมึงไอ้นี่เลย ไอ้กวางทำคอนเทนต์
นี่ไงเออมันมี
วิดีโอ
เช็ครถก่อนก็ได้ครับให้พี่เขาเช็ครถก่อน
เดี๋ยวพี่โน้ตดูรถก่อนจ้ะ อะไร
คันนี้มีไฟตัดหมอกด้วยนี่ครับไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอก
ต้องมันคือ
มีพรมกล้องบันทึกหน้าหลังมีล้อ
เสร็จ
มีเบาะเดินด้ายแดงโทษครับ พวงมาลัยด้วยดำแดงหมดเลยทั้งคัน
ดำแดงหมดเลย ดำแดงหมดเลยแบบทูโทนทูโทน
สุดยอด
หนูจะไม่ได้วางไอ้ พรมเดิมให้นะคะเผื่อมันจะหนา
ผมมีผมเดิมไว้ให้
ใช่แต่ถ้าพี่โนตจะวางก็วางทับไปอีกก็ได้ กลัวมันจะหนาเกินไป
ถูกใจไหมพี่
ไม่เลย
ไม่ใช่พี่กลัว
รถสต็อกเซ็ตใหม่
เอากี่คนนะพี่โจครับ
พี่โจเข้าเลยพี่ถ่ายรูปให้ลูกค้าถ่ายก่อนก็ได้มั้ง
ลูกค้าถ่ายก่อน
อ่ะ
อ่ะกล้อง
อ่ะกล้องใครล่ะกล้องใครถ่ายสวย
ไม่รู้
สวยไหม
ผมถ่ายให้
เอาเป็นภาพบุคคล มาใกล้ๆ
วันนี้เรามีดอกไม้มาให้ด้วยนะครับผม โอ้โห พี่ป้อมเข้าพี่โจเข้าครับ
แล้วเราต้องเอาไอ้ที่ส่งมอบมาไว้ข้างหน้าด้วยใช่ไหม
อะไรเหรอ พี่ถือซื้อหมอน วันนี้มาส่งมอบบ้านที่บ้านเลย
ผมยังไม่ค่อยชำนาญเดี๋ยว
อ๋อ
เนี่ยที่ครับผม
ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่กวางสอนวิธีการใช้เบื้องต้นให้พี่รถเราอ่ะสำคัญเลยพี่ รถล็อกฝาถังน้ำมันล็อก <laughs> คือจุดสำคัญเลย
ปลาถังไม่ได้
ฝาถังไม่ได้โอเคครับมองกล้องครับผม1 2 3อีกลูกครับผม1 2 3กดไลค์หน่อยครับผม1 2โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ ครับเฮงๆรวยๆครับพี่เดินทางปลอดภัยนะ
เดี๋ยวเบื้องต้น พี่โนตจะขึ้นนั่งในรถดูมเลยไหมคะ
เดี๋ยวนี่บอกพี่เขาสอบถามพี่ก่อนก็ได้เบื้องต้นพี่กวางคันนี้ออกรถง่ายไหมครับคันนี้
ง่าย
ง่ายนะครับพี่งบอยู่ที่อะไหรพี่คันนี้ของพี่ดาว
ดาว15%ครับ 170,000 170,000กว่า
15% 170,000แล้ว อาชีพของพี่นี่ถ้าที่ลงไว้มันทำอาชีพอะไรครับค้าขายนะครับค้าขายจริงๆอ่ะก็คือดาว
ค้าขายครับ
15% เนี่ยผ่านง่าย
ครับผม
เพราะว่า 10% อ่ะมันต้องยุ่งยากนิดนึง
ครับผม
ดาว 15% แล้วก็ได้ของแต่งนี่คือแถมฟรีๆเลยตามนี้เลยนะครับผม
ใช่
ก็จะเป็นล้อแม็ก
เราไม่เป็น
รัดยางแล้วก็
โปรคอมมิ่ง
ไฟตัดหมอก แล้วก็มีเบาะหนัง แล้วของพี่เขาเพิ่มในเรื่องของพวงมาลัย
ใช่
เดี๋ยว
นี่เป็นเคสแรกเลยนะพวงมาลัยเนี่ย
นี่ พวงมาลัยตัดขอบแดง
เคสแรกเลย
ได้เลยวัสดุเดิมนะ
ใช่ครับ ลูกค้าไม่ชอบวัสดุเดิมนะครับ มันกระด้างกระด้างนิดนึง
เอาให้มัน soft ไงเวลาเราจับใช่ไหม
โอเค นี่คันนี้ลูกค้าพี่กวางออกกับพี่กวางก็คือออกรถได้จริงนะครับผมตามงบมีงบเท่าไหร่มาคุยกันได้
ได้หมด
โอเค ขอบคุณมากครับวันนี้ ขอบคุณมากครับ
คุณพี่โน้ตค่ะ